สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะหลังจากฟังความฝันของพิทัศน์แล้วนะคะท่านผู้ชมพิทัศน์ก็จะพา ไปเปิดฝา เอ็ม ร้อย นะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ได้โชคกับฝา เอ็ม ร้อย นะคะ ได้แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมาที่แอดลงคลิปสุดท้ายนะคะก็เป็นคลิปฝา เอ็ม ร้อย ของ หลวงปู่นะคะท่านผู้ชมคะที่อยู่กับ ต้นจบกนะคะท่านผู้ชมวันนั้นแอดก็มาขึ้นว่าวกับ คนที่มาแก้บนนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เห็นไข่ไก่กับพี่ทัศน์นะคะ วันนี้พี่ทัศน์ก็เลยอยากจะ มาเปิดฝา เอ็ม ร้อย ดูใหม่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าปู่ก็จะให้โชคกับฝา เอ็ม ร้อย นะคะท่านผู้ชม วันนี้บรรยากาศก็ฝนทำท่ากำลังจะตกนะคะท่านผู้ชมคะเมื่อกี้ฟ้าร้องนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะปู่เดี๋ยวก่อนนะคะลูกหลานขอโชคขอลาภก่อนนะคะค่อยฝนตกนะคะปู่ ก็เป็นต้นจบกนะคะท่านผู้ชมคะใครมาขึ้นว่าวก็จะมาขึ้นตรงต้นจบกต้นนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ก็จะมีศาล
เดี๋ยวเราไปดู
หลวงปู่อยู่บนต้นจบกด้วยนะคะท่านผู้ชม นั่นนะคะ
ต้นจบกที่ขึ้นว่าวนะคะท่านผู้ชมต้นจบกต้นนี้ก็จะมีแต่ว่าวนะคะ
เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูตรงที่เรา
เละค่ะ
ได้โชคกับ
ต้นจบกต้นนี้ก็สำหรับขึ้นว่าวของหลวงปู่นะคะท่านผู้ชมก็จะมีว่าวเต็มต้นเลยนะคะ
กับฝา เอ็มร้อย งวดที่ผ่านมานะคะแต่ว่า แอดก็เสียดายมากๆนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็ ไม่ได้ซื้อตัวเลขจากฝา เอ็ม ร้อย นะคะก็เลยไม่โชคดีค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะวันนี้ก็
นี้จะได้ตัวไหนนะคะท่านผู้ชม
พี่ทัศน์ก็จะทำพิธีขอโชคกับ หลวงปู่นะคะที่ต้นจบกนะคะท่านผู้ชมคะ
ตอนนี้พี่ทัศน์ก็กำลังจุดธูปนะคะจุดธูปขอโชคกับหลวง
นี่นะคะพี่ทัศน์ก็จะจุดธูปขอพรก่อนนะคะ
ต้นจบกใหญ่นะคะ อืม
ขอพรกับหลวงปู่ก่อนนะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้พี่ทัศน์ก็กำลัง จุดธูปขอโชคแล้วนะคะ
เพราะว่างวดที่ผ่านมาแม่นมากนะคะท่านผู้ชมแปดหนึ่งตัวเดียวนะคะ
ธูปไม่ได้นับจับมาเลย
แม่นมากแต่คนถ่ายไม่ได้ซื้อค่ะท่านผู้ชม
ต้นจบกต้นใหญ่มากเลยนะคะต้นจบกสำหรับขึ้นว่าวของหลวงปู่
สิบเก้าพอดี
จุดธูปสิบเก้าดอกใช่ไหมคะ
นะคะ
ครับจับมาแบบไม่ต้องนับเลย
พี่ทัศน์ อ๋อจับมาแบบไม่ต้องนับ
อ๋อ
ปกติเขาให้จุดสิบสิบหกดอก
สิบเก้าดอกนะคะท่านผู้ชม
อ๋อ
ก็ไม่แน่นะคะหนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ
อันนี้ดูหลักฐานงวดก่อน
ดูหลักฐานงวดก่อน
ค่ะหลักฐานยังอยู่เนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับยังอยู่ผมไม่ไม่ทิ้งไปไหนแล้ว
จ้ะ
นายอยู่ตรงไหนกระหอมโพนี่
ทอมโพแดงแปรดเลย
ฟังไหม อืม
อืม
อยู่ฝั่ง
โอ้อยู่ตรงไหนแล้วนะ
นี่ฝั่งนี้เลยพี่ทัศน์เนี่ย
อ่ะ
อ๋อ
นี่แปดหนึ่งแปดหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋ออยู่ฝั่งนั้นบ่
จ้ะนี่ตัวใหญ่เลย
ไม่เคยสูบยาแต่ติดไฟเช็คตลอด
เห็นไหม
นี่เนี่ย
เห็นเนี่ยแปดหนึ่งนะ
อืม
งวดที่ผ่าน
งวดที่ผ่าน
น่ะ
มาก็มาดูเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม
มานะคะท่านผู้ชม
อันนี้ดูตัวใหม่เนาะ
นี่นะคะ
แต่
ยักษ์เต
แปดหนึ่งนะคะ
แต่แอดไม่ได้ถ่ายงวดที่ผ่านมา
ของงวดที่ผ่านมานะคะแปดหนึ่งชัดมากๆค่ะท่านผู้ชม
เสียดายมากเลยนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ถ่ายกับเขา
ปู่ให้แม่นจริงๆค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ตูดมันหนึ่งหนึ่งศูนย์ด้วยนี่
อ๋อ
เลขตูด
อืม
หนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะเลขตูดของ เอ็มร้อยนะคะท่านผู้ชม
และอันนี้ข้างล่างอ่ะพี่ทัศน์อันนี้อันนี้ตรงนี้
ตัวอังกฤษ
อืม
ภาษาอังกฤษบอก
อันนี้ผมอ่านไม่ออก
<laughs> ตัว S ตัว S กับตัว A เนาะ
อืมอันนั้นอันนั้นไม่ต้องเอานะคะเอาตัวตัวเลข
อ๋อ ไม่ต้องเอาเอาแต่ตัวเลขเนาะหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ
อันนี้ดูฝาเนาะ
จ้ะอันนี้เรา
เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขจากฝา เอ็ม ร้อย ของงวดนี้นะคะท่านผู้
อธิษฐาน
โอ้เดี๋ยวพิทักษ์
ชม
อธิษฐานดู
อธิษฐานก่อนอ๋อ
อ๋องวดประจำวัน
เอาไว้บนเลข
เดี๋ยวให้
ที่
บนเลขคนเจ้าเจงสี่สี่หรือสี่สามหรือหนึ่งสี่เก้าห้าก็เคยมนางฝ่ายเอ็มรอยนี่เด้อเรา
สิบหก
จ้ะ
ให้เห็นตัวซ้ำกันก็ได้เนาะ
นางบานสร้างกระตวม กระท่อมหลังเก่ารุ่นหกคูณหกสุดท้ายที่บ้านรุน
จ้า ค่ะสาธุค่ะ
สาธุ
ขอแม่นๆนะคะหลวงปู่
อืม
มันคนจะเห็น
แตรงแตรง
อ่าอ่า พิทัศน์ไม่มอง
เลขที่ออก
เลขที่ออกไหน
เออ
หนึ่งห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชมรางวัลใหญ่ด้วยนะคะ
หนึ่ง
<laughs>
รางวัลใหญ่รออยู่ค่ะท่านผู้ชมจริงๆค่ะนี่แอดไม่ได้พูดเอาเองนะคะ
อ่า
รางวัลใหญ่รออยู่นะคะอุ้ย ว่ารางวัลที่หนึ่งเนาะ
นะ add ไลน์อ่าแล้วตัวเลข
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์นี้เอ็มร้อยห้า
มัน
จริงๆค่ะท่านผู้ชมหนึ่ง
สิบ
อ่ะมันไม่มีเลขแบบไอ้ตัวนั้นเหรอ
ห้าศูนย์ แล้วเขาบอกว่ารางวัลใหญ่รออยู่นะคะท่านผู้ชมนั่นตกแล้ว
อ๋อ
ดูไอ้จุดๆนี้ก็ได้ตรงกลาง
โอ้
หนึ่งห้าศูนย์
ตัว
ตกไปรอบท้องแล้วนะคะ
อ้าว
เมื่อเมื่อตุยมือกระบาล
เอาไว้ตัวเล็กน้อยๆ
นี่สี่สามห้า
ไหมตรงไหน
เลข
อ่ะพี่ผู้ขยายให้หน่อยสินี่
อ่านะครับให้ดูตรงกลางนี่แหละ
ขยายให้ยายหน่อย
ใครดูตรงกลางบ่
ครับ
เออ
อ้าวเมื่อกี้
เอาตัวนั้นก็เอาตัวนี้ก็เอาอย่างที่ผมอธิษฐานไหมมันมีไหมสี่สามหนึ่งสาม
เอ อ ขอบขอบฝาก็มีเป็นหนึ่งห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ตัวเลขต้รงกลางก็จะเป็นเอาเราเอาเลขท้ายพอเนาะ
ขางๆเนาะ
เลขท้ายสามตัว
เลขท้ายสามตัวก็
สี่สามห้า
โอ้มาเลยสี่สาม
สี่สามห้านะคะท่านผู้ชมสี่สามห้านะคะ ตัดสองตัวก็สาม
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราให้พี่ทัศน์ดูให้นะคะว่าพี่ทัศน์มองเห็นเป็นตัวไหนบ้างเนาะเมื่อกี้เอสก็มองเห็นเป็นหนึ่งห้าศูนย์เนาะ
อันนี้ อันนี้ถ้าเอาหกตัวก็สามห้าสองสี่สามห้า
เออ เออ
สามห้าสองสี่สามห้าอ๋อ
ครับถ้าเอาห้าตัวถ้าเอาเลขท้ายก็สี่สามห้า
นั่น อ๋อ เอาเลขท้ายก็สี่สามห้าเนาะ
ครับผม
ซึ่งจะตรงกับเลขความฝันของพี่ทัศน์เนาะ
ครับผม
เพราะว่าพี่ทัศน์อธิษฐานว่ายังไงบ้างคะเมื่อกี้
อธิษฐานเมื่อกี้ถ้า เลขที่ผมฝันถูกก็ขอให้มา
ยายของยายซอยเซินยายซอยยายเทียบ
มันจับไม่ได้ขอให้มาสี่กับสามกับห้ากับเก้า
ยายซอยบ้านเลขหนึ่งเกียรติจังพยายยายจะ
อ๋อขอให้
ครับ
จำเลขก็พี่
ตัวเลข
ครับสี่สามกับห้าเก้า
ชนกันกับความฝันเนาะ
ครับ ครับขอให้มา
อันนี้ก็ชนกันจริงๆเนาะพี่เนาะมีสามมีสี่มีสามมีห้าเนาะ
มาอันนี้ก็มาจริงๆ ครับผม ครับผม
รูดมาหนึ่ง
อ๋อค่ะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ ข้างๆฝา เอ็ม ร้อยจะเป็น หนึ่งห้าศูนย์นะคะ
รางวัลใหญ่รออยู่
รางวัลใหญ่นะคะ จะเป็นหนึ่งห้าศูนย์นะคะ แล้วก็จะเขียนไว้ว่ารางวัลใหญ่รออยู่นะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ แล้วก็ ตัวเลขตรงกลางนะคะ ตัวเลขตรงกลางจะเป็นสี่สามห้านะคะ ท่านผู้ชมคะก็จะตรงกับความฝันของพี่ทัศน์นะคะ ท่านผู้ชมคะ มีสี่สามสามสี่แล้วก็ สามห้าห้าสามนะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าปู่จะให้รางวัลใหญ่ก็เป็นได้นะคะเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับเพราะในฝาก็จะจะเห็นเขาเขียนอยู่ว่ารางวัลใหญ่รออยู่
ใครจะไปรู้เนาะใช่ เพราะว่า ในฝาก็
ผมเปิดฝาเอ็มร้อยไม่รู้กี่
อ๋อ
ร้อย ร้อยฝาแต่ไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าฝาแบบนี้เขาเขียนมาแบบนี้
อ๋อไม่ไม่เคยไม่เคยเจอแบบนี้ใช่ไหมคะพี่ทัศน์
ครับ ครับยังไม่เคยเจอครับผม
โอ้สงสัยรางวัลใหญ่จะแตกแน่ๆเลยพี่ทัศน์
เห็นแต่ ฝาที่แบบนั้นเห็นเลขด้านข้างเลยเห็นเลขตรงกลาง
อ๋อ จ้า ค่ะ
น่าจะเป็นรุ่นก่อนเนาะรุ่นนี้
ค่ะแอดว่าแอดแอดชอบหนึ่งห้าศูนย์ค่ะพี่ทัศน์
ครับครับ
<laughs> เพราะว่าเป็นรางวัลใหญ่เนาะ
ครับ
<laughs> รางวัลใหญ่รออยู่นะคะท่านผู้ชม
มันก็ไม่แน่เหมือนกับแปดหนึ่งวันนั้นมันออกหนึ่งแปด
เพราะว่าแปดหนึ่งก็ออกข้างๆเองเนาะ
ครับ แต่ก็ไปตีไข่ไข่นั้นก็
เลข ป่วงก็เป็ดเนาะ
กับ ไก่ก็เก้าปวงก็แปดตัวเดียวก็คือหนึ่งพอมาเปิดตัวนี้ก็แปดหนึ่งจริงๆ
ไก่ อ๋อจ้ะเพราะว่าตัวเลขแปดหนึ่งมันจะติดข้างๆเนาะ
ครับ ครับ ครับอันนี้งวดก่อนนะแต่อันนี้งวดใหม่ก็จะเป็นรางวัลใหญ่รออยู่คือ
อ๋อ
เอ็มร้อยห้าสิบก็หนึ่งห้าศูนย์
รางวัลใหญ่รออยู่ก็น่าจะเป็นหนึ่งห้าศูนย์แหละพี่ทัศน์
ครับแล้วก็ตรงกลางก็จะมีที่ผมอธิษฐานเมื่อกี้เปิดฝา
จ้ะ
เอ็มร้อยนี่ค่อยมาเลขที่ในความฝัน ก็จะมี
อ๋อ
อะไรเรียกอะไรเมื่อกี้
สี่สามห้าค่ะ
ครับสี่สามห้า
สามห้าสองกับสี่สามห้าค่ะถ้าหกตัวเนาะ
ครับ ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับ
เราก็ตัดเอาเลขท้ายสี่สามกับสามห้า
ตัวเลขฝาเอ็มร้อยเนาะถ้าเอาเลขท้ายก็สี่สามห้ากับ
ครับ ครับ
หนึ่งห้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชม
ครับผม ชอบถ้าชอบ ขอให้มั่นใจในตัวเราดีกว่าครับมั่นใจตัวเองถ้าเราชอบก็เราก็จัดไป
ใช่ แอดมั่นใจหนึ่งห้าศูนย์ค่ะพี่ทัศน์เพราะว่าหนึ่งห้าห้าหนึ่งก็จัดมาแล้วห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็จัดมาแล้วค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เหลือหนึ่งห้าศูนย์
ก็เหลือสามตัวหนึ่งห้าศูนย์ค่ะพี่ทัศน์เนาะ
<laughs> ครับผม ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะสำหรับฝา เอ็ม ร้อยนะคะวันนี้แอดก็มาตามให้แล้วนะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ
ครับ แนวทางครับ
แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
ถ้าเป็นไปได้เหมือนหลวงปู่ผมก็จะให้ถูกทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
เอ่อจะได้มีเงินทองได้ร่วมทำบุญมีเงินใช้เพราะเศรษฐกิจแบบนี้โรคระบาดแบบนี้ด้วยคนเราก็ไม่ได้ไปไหนขนาดผมก็ยังไปไหนไม่ได้เลย
ค่ะ จ้า ก็ให้พี่ทัศน์อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะพี่ทัศน์
ครับก็ <laughs> ก็โรคระบาดอย่างนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
มันใส่หน้ากากขยันล้างมือแต่ผมใส่หน้ากากนี่อึดอัดเนี่ยเปิด
อ๋อใช่ หายใจไม่ค่อยออกเนาะ
ครับ <laughs> ครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ถูกทุกคนเลขนี้ถ้าเราชอบ แต่ในใจผมอยากให้มั่นใจตัวเราดีกว่า ถ้าชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบเราก็ดูผ่านๆไป
อ๋อชอบตัวไหนก็ ชอบตัวไหนก็จับตัวนั้นเนาะพี่เนาะ
ครับชอบตัวไหนก็จัดตัวไหนก็ได้
ค่ะ
ถ้าผมบอก เลข ถ้าถ้าดวงเราไม่ได้ คือเลขที่ผมบอกก็คือไม่ใช่ แต่ถ้าดวงเราได้หลวงปู่ให้เลขที่ผมบอก
อ๋อ
ท่านมองมาปุ๊บท่านก็ชอบปั๊บนั่นแหละคือให้มั่นใจในตัวเอง ครับเราต้องมั่นใจในตัวเราก่อนแล้วค่อยเชื่อคนอื่น
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอย่างที่ผมเป็นแนวทางอย่างนี้
อ๋อค่ะ
ถ้าคุณไม่มั่นใจก็ไม่ต้องซื้อดูได้ ตามปกติ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้ามั่นใจตัวเราเออเลขนี้เราชอบเลขหลวงปู่สวงเราก็จัดไป ถ้าหลวงปู่ให้ยังไงก็ถูก
อ๋อ จ้ะ
ถ้าหลวงปู่ไม่ให้เลขเท่าต้นจุบกนี้ก็ไม่ถูก
ใช่ค่ะพี่เนาะซื้อเป็นหางว่าวก็ไม่ถูกเนาะ
ครับ <laughs> ครับเป็นหางว่าวก็ไม่ถูกลอตเตอรี่
อ๋อ
สองสามร้อยก็ไม่ถูก ครับถ้าดวงเราไม่มีด้วย
อ๋อค่ะ
เราต้องอาศัย
อ๋อ
ตัวเราเราต้องพึ่งตัวเราก่อน
จ้า ค่ะ
ครับ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีไปกับพี่ทัศน์นะคะเนาะ
ครับขอให้เอฟซีทุกท่านขอให้ถูกทุกคนครับครับผมครับสวัสดีครับผม
ค่ะขอบ ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
สวัสดีครับก่อน